สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ
สวัสดีค่ะเร็ว ค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะเช้านี้แม่ควานก็จะให้คุณยาย
ค่ะ เสียง
เสี่ยงโชคให้แม่ควานนะคะ ก็รอดูนะคะว่ายายจะได้ตัวไหนนะคะ ยายจะจับตัวไหนให้นะคะ
เสียงเลย ค่ะเร็ว ค่ะด้วยค่ะค่ะ
ค่ะก่อนยาย
ค่ะก่อน นางสวัสดีค่ะก่อนเร็ว เสียงหวาน มาครับ
ค่ะสาธุ
เอา
ค่ะดูนะคะว่ายายจะจับตัวไหนให้นะคะ
เอา ถอย
ยายขอจับโชคให้หน่อย
เก็บบน เก็บ เก็บบน เก็บบน
<laughs>
เดี๋ยว เทใส่จานก็ได้
ให้จับบอล
อ่ะเก็บ เก็บบนสูง
จับ
เก็บบนเร็วเก็บ เก็บบน บนมา มา มานี่ บนมา เจ้าเพื่อนดิ
ยายคือจับอะไรเถอะ ยายจับให้นะคะ เดี๋ยว
ลา ถอย
อันนี้3นะคะยายจับให้3 3แล้วก็0นะคะ
เอาถอย
0แล้วก็6ไม่ใช่แล้วก็9นะคะ
ถอย
309นะคะ
มา
ค่ะนี่นะคะแม่ควานก็ให้ยายจับให้แล้วนะคะได้309นะคะ
ถอย
ค่ะ ยายเล่นจับครั้งเดียวเลยนะคะไม่ได้จับหลายรอบนะคะ นี่นะคะยายจับให้นี้นะคะ ยายจับให้3แล้วก็0แล้วก็9นะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทาง ก็ เพื่อความ สนุกนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็จะพายายไปอาบน้ำแล้วนะคะวันนี้ก็แดดร้อนแต่เช้าเลยนะคะ
ถอย
ไปยาย
ตั้งเก็บเกิบไว้นะ
เก็บเอาให้ยายเก็บให้
เก็บบุญ เก็บบุญ เก็บ เก็บบุญ นี่ เก็บ บุญมา บุญ เก็บบุญ เก็บนี่ถอย เก็บบุญ
ค่ะเดี๋ยวจะเอายายไปอาบน้ำแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจง โชคดีนะคะ ป้ายายเราไปอาบน้ำกัน มอมแมมเลย ค่ะนี่ก็เอายายมาอาบน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะคุณแม่จ๋า
มา ถอย ถอย ถอยถอยถอย ถอย ลุกยัง ฮะ เอา นี่
อาบน้ำเย็นไหมยาย ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ
ถอยถอย ถอย ถอย
ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ แม่แม่ใจดีทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ป้อนให้กับยายบุญหลายนะคะ วันนี้แม่ควานก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ
เอา
ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ก็ขอให้ได้โชคใหญ่นะคะก็ขอให้ได้โชคใหญ่ก้อนโตกันนะคะ ทำอะไรยาย
เอา
จกหาหยัง
เอาหนีเอา เอา ถอย นี่ ถอย
ช่วงนี้ยายก็จะ มีแม่แม่ FC น้อยนะคะ แม่แม่ FC ก็หายหมดแล้วนะคะคุณยายบุญหลาย
ถอยถอย
คุณยายไม่มีอะไรดึงดูดเลย งวดนี้ก็ขอให้ยาย เฮงๆปังๆนะจ๊ะ ขอให้มีคุณยายมีแม่แม่ FC ติดตามเยอะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ